ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยมีรถครอบครัวน่าใช้น่าใช้อีกหนึ่งคันมานำเสนอกันนะคะ ออกรถกับพลอยค่ะ จบเพียง 999 บาทค่ะ พลอยมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วยนะคะ เพื่อนๆค่ะ อยู่ที่จังหวัดอะไรกันบ้าง พิมพ์บอกใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ คันนี้นะคะเป็นพี่ Pajero 2.4 Elite Edition นะคะ เป็นรถขับ 2 ปี 2020 ค่ะ กับราคาพิเศษประหยัดจากป้ายแดงไปหลายแสนเลยนะคะ คันนี้ค่ะเป็นพี่ Pajero Elite นะคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันเลยดีกว่าค่ะ คันนี้นะคะก็เป็นรถสีขาว ตัดลายเส้นสีดำนะคะ เป็นตัวแบบ ตัวพิเศษเลยนะ Elite ไม่ได้ผลิตมาเยอะทุกคนค่ะ เป็นรถสีขาวกระจังหน้าดำนะคะด้วย ตัว Elite เนาะเขาทำมาเป็นเอกลักษณ์แบบนี้เลยนะคะ ไฟหน้า Daylight Projector ตัดหมอกนะคะ ให้ครบชุดค่ะ มาพร้อมกับกล้อง 310 องศานะคะ แล้วก็สเปรย์ฉีดตาไฟ เซ็นเซอร์รอบคัน เครื่องยนต์ 2.4 ขับ 2 ค่ะ นี่เลยนะคะ รถสีขาวเท่มากคันนี้ซุ้มล้อดำนะคะ ในส่วนของล้อก็เป็นสีดำด้วยเช่นกันนะคะ พร้อมยางคุณภาพดีๆ Bridgestone จัดไว้ให้ 1 ชุดค่ะ กระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ ได้ไฟเลี้ยว LED ที่ปลายกระจกนะคะ แถมยังมีกล้อง 310 องศาตรงนี้มาให้ด้วยนะคะ เป็นกล้อง 310 องศาเลยนะ ครอบลาย Kevlar มาให้มือจับนะคะ ตกแต่งลาย Kevlar มาให้ลองแบบโครเมียมกันรอยให้ด้วยนะคะ รถสีขาวฉ่ำๆเลยทุกคนค่ะ นี่นะคะ Pajero Sport Elite Edition ค่ะ ด้านหลังนะคะก็จะมีลายเส้นสีดำนะคะ พร้อมฟอนต์ Pajero Sport นะคะ ได้ไฟ LED มีครอบไฟสีดำมาให้ด้วยนะคะ นี่ Pajero Elite Edition ตรงรุ่นแบบนี้เลยค่ะ เซ็นเซอร์หลังกล้องหลังก็มีมาให้ค่ะ ประตูท้ายเปิดปิดไฟฟ้า นี่จ้า นี่นะคะ เปิดง่ายดายมากๆเลยสวยมาก นี่นะคะ ได้เบาะปรับนะคะ ขึ้นลงได้นะคะ เพิ่มพื้นที่ห้องสัมภาระได้ รถหอมมากๆ แอร์เย็นมาถึงด้านหลังเลย เพื่อนๆค่ะรถของพลอยนะ ไม่มีชนเปลี่ยนเครื่องจมน้ำนะคะ เฉียวชนใดๆไม่มีนะ เราคัดรถสวยๆมาให้ นี่เข้ามาปุ๊บก็รีวิวได้เลยนะคะ สวยขนาดไหนดูสินะคะ คันนี้ค่ะ มาพร้อมกับช่องแอร์ซ้ายขวานะคะ ให้ทุกแถวเลย ได้จอตรงกลางให้ด้วยนะคะ นี่บรรยากาศภายในนะคะ ก็กว้างโปร่งโล่งสบายเลยนะคะ เบาะพับราบได้นะคะ เบาะตัว Elite จะเป็นเบาะสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันสำหรับภายในที่นั่งของผู้โดยสารกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับภายในนะคะที่นั่งของผู้โดยสารเดี๋ยวมาดูกันนะ นี่นะคะ บรรยากาศข้างในก็โปร่งโล่งสบายมากๆนะเดี๋ยวพลอยซูมเอาให้ดูกันนะคะ ได้ที่ชาร์จนะคะปลั๊กเสียบชาร์จไฟได้ด้วย จอตรงกลางเป็นจอขนาดใหญ่ ๆ เลยนะ นี่ค่ะ จอใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มนะคะ สามารถดูหนังฟังเพลงกันได้เลย เบาะสวยมากๆนะคะ สวยกริบทุกที่นั่งเลยค่ะป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะสำหรับที่นั่งนะคะของคนขับนะคะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ที่นั่งของคนขับนะคะสำหรับตัว Elite นะคะก็จะได้ชุดเบาะนะคะที่เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ มีถุงลมนิรภัย SRS ให้ด้วยนะคะ นี่คือเบาะคู่หน้าที่ปรับไฟฟ้าบรรยากาศด้านในนะคะ ก็นั่งกันได้สบายทุกที่นั่งเลยนะคะ พร้อมระบบรักษาความปลอดภัยครบครันเลยค่ะ มาขึ้นรถกันเลยดีกว่าค่ะ Pajero Elite 2.4 ขับ 2 คันนี้นะคะ เป็นรถปี 2020 ที่ไมล์น้อยมากค่ะ วิ่งไปแค่ 46,169 โลเท่านั้นค่ะ ได้พวงมาลัย multifunction นะคะ ระบบรักษาความปลอดภัยนะคะ แจ้งเตือนก่อนชนออกนอกเลนนะคะ แล้วก็ Paddle Shift นะคะ รับสายวางสายได้หมด Cruise Control มีมาให้ นี่จ้ะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับจอตรงกลางเนาะ ได้จอขนาดใหญ่ ๆ เลยนะคะ สามารถเข้าเชื่อมต่อระบบนำทางนะคะ ฟังเพลงแอปพลิเคชันบลูทูธวิทยุได้หมดเลยนะคะ และนี่คือจอ Android นั่นเอง โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน สำหรับกล้องมองหลังนะคะ มาพร้อมกับกล้อง 310 องศาสามารถเห็นรถนะคะ ของเราได้รอบคันนะคะ และบรรยากาศนะคะ โดยรวมเนาะให้ถอยรถกันแบบสบายอุ่นใจเลยนะคะแอร์นะคะ ถัดมาก็จะได้แอร์แบบเป็นดิจิตอลนะคะ ปรับแยกอิสระซ้ายขวาได้นะคะ มีแอร์นาโนนะคะ ปรับอากาศให้ภายในรถนะคะ มีคุณภาพอากาศที่ดีขึ้นได้ค่ะ HDMI นะคะ ช่องเสียบสาย USB นะคะ มีให้ครบเลยค่ะ และนี่คือกุญแจ Smart Keyless ของเขานั่นเองค่ะ เบรกมือเบรกโฮอยู่ตรงนี้นะคะ รถสวยๆมากเลย พร้อมกระจกตัดแสงรบกวนออโต้นะคะม่านบังแดดนะคะ ก็มีกระจกในตัวแบบนี้มาให้ด้วยค่ะ และนี่คือ Pajero Elite Edition 2.4 รถขับ 2 ปี 2020 ไมล์น้อยวิ่งไป 40,000 โลเท่านั้นค่ะ สำหรับราคานะคะพิเศษเลยนะคะที่ 1,059,000 บาท เพื่อนๆจะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 17,000นะ เครดิตดีเรามีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะคะ อยากออกรถกับพลอยนะคะ ติดต่อช่องทางด้านล่างคลิปได้เลยค่ะ นี่คือรถครอบครัวสวยๆ อีกหนึ่งคันจัดมาให้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ